อาเจลีโอนาเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งเป็นตัวละคร limited นั่นเอง แต่ก่อนหน้านั้นอยากให้ดูอะไรเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ rate นะครับผม โดยส่วนใหญ่ที่เราจะเจอกันอยู่ณปัจจุบันเห็นไหมครับว่าจะมีตัวละครที่อยู่ในเนื้อเรื่องทั้งหมดหรือกระทั่งยูโนะอยู่ในนี้เช่นเดียวกันนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าเราสุ่มอาเจตัวนี้มีโอกาสได้ ไปด้วยนั่นเอง และแน่นอนครับว่าเดี๋ยวมันจะมีเป็นในส่วนของตู้ที่เราสามารถกดบวกตรงนี้ได้นะครับ กดบวกปุ๊บแล้วก็เลือกตัวละครได้เลยครับ ซึ่งเดี๋ยวมันก็มาเหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่างเช่นตัวละครลักกับยามิ มันจะอยู่ใน rate ตู้ปกติที่เราสามารถสุ่มฟรีได้วันละ 1 รอบ แบบนี้ก็จะอยู่ด้วยนะ เรียกว่ามีสิทธิ์ได้แต่มันคงไม่ง่าย ขนาดนั้นแค่ย้ำว่ามีสิทธิ์ เพราะมันจะอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับผมอันนี้เอาให้เคลียร์ก่อนนะครับว่าในส่วนของการสุ่มนู่นนี่นั่นเนาะ rate จะเป็นประมาณนี้เลย คล้ายๆกันนะ แล้วก็เป็นตัวละครซีซั่น8เอาละอันดับต่อมาเราจะมาคุยในส่วนของอาเจกันแบบล้วนๆว่า ตัวนี้มันดีไม่ดียังไงอย่างแรกอยากให้เข้าใจก่อนในส่วนของ ตัวละครนี้มันเป็น limited นะครับ ซึ่งตัวเกม limited ทั้งหมดจะมีอยู่ 3 ตัว 1แอสตา ร่างครึ่งปีศาจ2 ก็คือตัวละครจูเลียตโอเคนี่ครับตัวละครจูเลียตที่เราได้กันแล้วนะครับ อันดับต่อมาเดี๋ยวแอสตาก็กำลังที่จะเข้าครึ่งปีศาจนะกำลังเข้าอันนี้ตัวที่ 2 นะครับ ตัวที่ 3 ก็คืออาเจลีโอนาอย่างที่บอกไป ซึ่งเป็นสายโล่เดี๋ยวเราจะมาคุยว่าตัวนี้มันดีไม่ดีเก่งไม่เก่งและทีม ควรหาประมาณไหนเข้าทีม โดยต้องคุยก่อนว่าทีมเดี๋ยวผมขอคุยถึง skill ของอาเจก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะบอกถึงทีมว่าเป็นประมาณไหนนะครับ ซึ่ง skill ที่1เนี่ยมันจะทำให้อีกฝ่ายติดยั่วยุในกรณีที่ติด buff นะครับ ถ้าติด buff เนี่ยเวลาที่ตีปุ๊บมันจะติดยั่วยุเลยทันทีเป็นเป้าหมายเดี่ยวนะครับ ส่วนเป้าหมายที่ 2 หลังจากโจมตีแล้วเนี่ยจะติด mana skin นะฮะ ซึ่ง mana skin เนี่ยแต่ว่าต้องมีการ์ดนะ จะทำให้เรามีส่วนของต้าน damage แล้วก็ ต้าน debuff อ่ะจะไม่ติด buff อ่ะเป็นเวลา2 turn คุณลองนึกภาพดูดิ ไม่ติด buff อ่ะจะเป็นยังไง เช่นอย่างจูเลียสติด stun ใส่โนเอลก็ไม่ติด เพราะว่า มันจะไม่ติด buff แล้วไง อันนี้คือจบเลยนะครับ อันที่3วันนี้เรียกง่ายๆว่ามันไม่เหมือนสายโล่อะมันเหมือนสายหมัดอ่ะ คือยังไงใช่ไหมสมมติว่าถ้ามีสถานะเผาไหม้อยู่ ทุกๆ1 buff ตีแรงขึ้น 65% ทุกๆ1 buff นะย้ำมี2 buff ก็120 3ล่ะก็108มันเป็นประมาณนี้เนี่ยคืออาเจ มากลับมาหน้าเดิมนะครับ เมื่อกี้เอา skill ให้ดูเนาะอย่างที่บอกไปแล้วถ้ามีติด buff จะทำให้ติดยั่วยุอย่างที่บอกนะครับ skill 2มีในส่วนของการล้าง buff นะครับล้าง buff หรือว่าล้างโล่ถ้าจะไม่ผิดเหมือนว่าล้างโล่มากกว่านะอ่ะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็มีล้างโล่เหมือนกัน แล้วก็เพิ่มในส่วนของ damage ถ้าหากมีในส่วนของติดสถานะของไม้อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ และได้ turn พิเศษเหมือนตัวละครจูเลียตด้วย ถ้าหากฆ่าได้ งงไหมและทีนี้ที่อยากให้ดูนะครับ ในส่วนของ skill เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันอยู่ที่ 140 140 ย้ำ 140 นะ ประเด็นเมื่อกี้ที่บอกไปคือทุกๆ1 buff ได้ 65 อย่างที่บอกตรงนี้เลย3 buff ขึ้นไปตีแรง 200อะครับ หรือเรียกง่ายๆ อย่างไอตัวละครแอสตาที่เราเห็นว่าบางคนเนี่ยตีหลัก 800,000 ตีหลักล้าน เนี่ย คล้ายๆกันนะ แอสตาเนี่ย 200 นะ แต่อาเจเนี่ย <laughs> คือแอสตามัน 200 เนี่ยบวกสูงสุดถึง 300 ใช่ไหม แต่อาเจอ่ะ คุณลองดูดิ อาเจอ่ะดู <laughs> คือตั้งต้นเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 180 ถ้าผมไม่พลาดนะ บวกอีก 40% เนี่ยประมาณ 180 แต่อาเจเนี่ยมันรวมเนี่ยถ้า3 buff แบบแม่งก็180 ก็ 300 กว่าแอตตา300 ยัง 800,000 อ่ะไอตัวนี้ก็น่าจะแรงไม่ต่างกันเลยนะ แรงโคตรนะครับ ส่วนท่าประสานทำให้ติดท่าเผาไหม้อย่างแน่นอนสำหรับตัวละครนั้นติดแน่ๆ คือติดเผาไหม้เลย เอาละแล้วก็ในส่วนของอันนี้ถ้าเป็น LR นะครับ ก็ถ้ามี SP 8 เมื่อไหร่เราตัวเราเองอ่ะจะได้รับสถานะ mana skin เนาะซึ่งสถานะนี้จะทำให้ป้องกัน damage 30% แล้วก็ไม่ติด buff นั่นเองนะฮะ แต่ว่าถ้าใช้ skill นี้พันธมิตรของเราจะได้ทั้งหมด ก็คือไอ mana skin นี้แหละ งงไหม ถ้าเราใช้ skill 2เมื่อไหร่ปุ๊บ ทั้งทีมจะได้ทั้งหมด แล้วก็อันเนี้ยเรียกว่าตัวเกมทำเพิ่มขึ้นมาเนาะ ส่วนใหญ่ที่เราดูกันได้เนี่ยจะเป็นแค่ระดับ 2 ดาวเท่านั้น แต่เกมปัจจุบันมันเปลี่ยนละ ให้ดูได้ทั้ง 2 ดาวและ 5 ดาวนะครับ 5 ดาวจะเป็นเลเวล2 2 ดาวจะเป็นเลเวล1 อันเนี้ยดียังไงเรียกง่ายๆเลยครับ ถ้าเราเป็น 2 ดาวทำให้ตัวละครอีกฝ่าย เช่น ถ้าเราเป็นทีมจูเลียสแล้วกัน จูเลียสตีแรงสุดใช่ป่ะ จูเลียสจะตีเรา คือมันนับจากตัวละครที่ตีแรงที่สุดอ่ะ จะตีตัวนี้โดยทันที โยยุมาตีเลยอ่ะ อันนี้คือเน้นก่อนนะ ฟังดีๆนะ เน้นให้ตัวตีแรงสุดมาตี ประเด็นก็คือว่าถ้ามัน 5 ดาว หลังจากที่ตีแล้วอ่ะ ไอตัวนั้นอ่ะ ทั้งทีมอ่ะ ติดไฟเผาหมดเลย ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยในส่วนของ ปาร์ตี้ที่จะเล่นวงเล็บอยู่ที่ว่าตัวเนี้ย 5 ดาวหรือไม่ ถ้าหากไม่ 5 ดาวคำแนะนำควรเล่นเฟโก แน่นอนบอกเลยเฟโกทำไมเพราะว่า ถ้าตัวละครติดเผาไหม้ถูกไหมเฟโกเป็นร่างไหนก็ได้ร่างนี้ก็ได้ หรือร่างนี้ก็ได้ ขอให้ติดไฟเผาเถอะ แต่ร่างนี้รู้สึกว่าน่าจะดีกว่าไหม เพราะว่ามันมีติดแน่ๆ นะครับ หรือเป็นตัวละครฟาน่า ได้เช่นเดียวกัน ฟาน่าร่างไหนก็ได้นะ จะเขียวก็ได้จะ ฟ้าก็ได้ แต่ส่วนตัวเขียวน่าจะดีกว่า <laughs> ครับ ส่วนตัวเขียวมันยังไงมันก็น่าจะดีกว่าหรือเปล่าเนี่ยเห็นปะใช้ skill ที่ 2 ก็ติดไฟเผาเลย เฟโกก็ไฟเผา หลังจากเผาเสร็จอาเจปิดฉาก เป็นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าหากอาเจเนี่ย 5 ดาวอยู่แล้ว หมายความว่าไม่ต้อง งงปะไอแทนคือเรามีเฟโกหรือฟาน่าเข้ามาเพื่อให้ติด buff ถูกไหมแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องหรือถ้าไอเนี่ย5ดาวแล้วจะเอาเข้ามาเพิ่มอีกก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเมื่อกี้บอกแล้วครับว่า1 buff ได้ damage แรงขึ้น 65% ถูกปะ อาเจ๊เนี่ย1 turn ได้แล้วตอนโดนโจมตีเนาะ แล้วก็ในส่วนของฟาน่าหรือตัวละครเนี้ยช่วย buff อีกก็เป็น2 buff แล้วหรือเรียกง่ายๆ2 buff รวมกันอ่ะ130รวมกับอาเจ๊อีก190ก็คือประมาณ damage 300อ่ะขอให้อาเจ๊มันออกตัวหลังสุดเถอะขอให้ออกหลังสุดงงว่าอาจจะใส่เป็นเซตโจมตีโล่เจาะเกาะ ก็ได้ไม่ต้องใส่ speed อ่ะอย่าใส่เพราะมันคนออกตัวหลังสุด งงไหมนั่นแหละฮะต่อยทีก็น่าจะตาย นั่นเองนะฮะแล้วก็ถ้าหากมีอีกปาร์ตี้หนึ่งที่ผมมองว่าดีเนาะน่าจะเป็นปาร์ตี้มิโมซ่าครับนั่นแหละชาลอตเขียวมิโมซ่าตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวฟรีตัวไหนก็ได้นะเป็นตัว damage ตัวอะไรก็ได้อาจจะเป็นยามิก็ได้แต่ไม่ค่อยแนะนำยามินะเพราะว่า ยามิมันควรเล่นคู่กับราชินีแม่มดอะมองว่าตัวนี้ทำให้ลดเลือดไหลยามิก็ skill ปึ้งทีเดียว stun ทั้งทีมอะไรเงี้ยก็เป็นประมาณนั้นละกันอันดับต่อมาเราคุยในส่วนของการ์ดกันบ้างดีกว่าว่าการ์ดเนี่ย มันดีไม่ดียังไงเนาะ ก็คือในส่วนของการ์ดนี้เมื่ออีกฝ่ายมี buff อ่ะจะทำให้เรามีโอกาสโจมตีแรงขึ้น เรียกแค่นั้นแหละโจมตีแรงขึ้นถ้าหากการ์ดเต็มก็ 100% ไม่ต้องพูดเยอะเช่นสมมุติว่าตัวนี้มันตีอยู่ 5,000 เนาะมันก็โอกาสตีแรงขึ้น 70% เลยทันทีอ่ะก็เป็นเท่าไหร่อ่ะสักประมาณ 8,000 เนาะจาก 5,000 ก็เป็น 8,000 ประมาณเนี้ย มันจะตีแรงขึ้นโดยทันทีแต่วงเล็บว่ามันเป็นของสายโล่และถามว่าอันเนี้ยใส่ให้แอสตาได้ไหม เห็นป่ะก็อาจจะไม่ได้ด้วย <laughs> คือมันเฉพาะตัวเรียกง่ายๆมันเป็นการเฉพาะตัวก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอาเจแล้วก็ในสุดท้ายที่อยากจะบอกคือ สุ่ม อันนี้ผมอยากบอกก่อนนะครับว่าการสุ่มมันจะเหมือนกับตัวแอสตาเหมือนกันเลยซึ่งเราสามารถแยกได้อยู่2หลักหลักแรกคือ ใช้แบบพรีเมียมซึ่งพรีเมียมเนี่ย 8,200 จะได้อยู่ที่70ตั๋ว นะครับอันนี้ต้องเติมเงินอยู่แล้วนะแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือใช้เพชรนั่นเองนะครับเอาให้ดูใหม่เห็นป่ะเนี่ยแล้วมี 3,600 ด้วยนะได้ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ 1,200 จะได้10แต่ถ้าเอาแบบจนครบเลยเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 30,000 หรือตัวละครแอสตามันจะคล้ายๆกันซึ่งผมในคลิปบอกแล้วใช่ไหมใช่ครับ <laughs> ตัวแอสตาคือผมก็ทำลงเรื่อยๆนะนั่นแหละไอเนี่ยแอสตาถ้าใช้ตัวนี้จะอยู่ 30,000 แต่ถ้าไม่ใช่อยู่ 24,000 เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตู้นี้แอสตาก็มีนะใช้เพชร 20,000 สามารถแลกการ์ดได้เลย1อันแต่ถามว่า 20,000 เนี่ยไปแลกกับการ์ดส่วนตัวผมมองว่าไม่คุ้ม ส่วนตัวนะเพราะว่าเราเปิดตรงนี้เรามีสิทธิ์ได้อยู่แล้วผมเลยมองว่าไม่คุ้มซึ่งเอาการ์ดอย่างเงี้ยสู้ไปสุ่มตรงนี้ให้ได้ตัว5ดาวดีกว่าเพราะว่าในส่วนของการ์ดมันเนี่ย เรามีการ์ดใบเดียวก็เล่นได้แล้วส่วนตัวนะใบเดียวคือจบไม่ต้อง5ดาวก็ได้แต่ยิ่ง5ดาวตัวมันจะยิ่งตีแรงขึ้น สำหรับตัวมันเองนะ ก็มีเพียงประมาณเท่านี้ก็ถือว่า เรื่องเพชรน่าจะเคลียร์นะมันน่าจะเหมือนตัวแอสตากับตัวนี้มันเหมือนเลยอ่ะเหมือนแบบเป๊ะๆเลยและถามผมเนี่ยควรสุ่มตัวละครไหนบ้างก็ ผมสรุปจากตัวเกมมันมีตัว limited 3ตัวอย่างที่บอกไปแล้วจูเลียตแอตตาและอาเจ ถ้าหากให้แนะนำคือเอาเพชรสุ่มแค่ตัว limited เท่านั้น ถ้าที่แนะนำนะแต่ส่วนตัวละครอื่นๆก็แล้วแต่สะดวกอีกอะเราว่ากันไม่ได้ก็เพราะว่าไอ้ตัวที่มันอยู่ติด rate อะมันไม่ใช่ว่าเราจะได้ มันไม่ใช่ว่าเราจะได้ไงประเด็นมันคือตรงนี้ส่วนถ้าใครแบบเช่นก็ต้องยอมรับกันตามตรงอะว่ายูโนะ มันก็เป็นตัวที่ดีอันนี้นะยอมรับก่อนว่าดี ราชินีแม่มดมันก็ดี เห็นปะแล้วเราสุ่มตัวนี้200โลคิดเหรอว่าเราจะได้ตัวนี้หรือตัวนี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถูกปะดังนั้นดีที่สุดก็คือมีตู้ rate up อย่างเงี้ยก็เลยต้องยอมสุ่มเพราะมันไม่มีทางเลือกไงแต่ถามว่าถ้าหากคุณต้องเลือกจริงๆอ่ะ คำแนะนำคือเลือกตัว limited ดีกว่าอันนี้ถ้าให้แนะนำนะยกเว้นว่ามีเพชรเกินสุ่มได้ถึง200โลเช่นสมมติ แอสตาที่มันกำลังจะเข้าไทยวันที่12นี้สมมุติก่อนถ้ามันไม่ใช่ใช้บัตรแบบเนี้ยไอ้บัตรม่วงอย่างเงี้ย งั้นหมายความว่าคุณก็จะใช้เพชรอยู่ที่ประมาณ 24,000 ถ้าหากมันมาแล้วเราลองคำนวณเฮ้ยเรา เพชรมันเกิน200ครั้งอ่ะหรือเรียกว่าเกินการันตีตัวมันไปแล้วอ่ะที่เหลือเราค่อยมายัดเอาก็ได้งงว่าถ้ามันเกินไปแล้วถ้าจะสุ่มตัวยูโนะหรือว่า ตัวราชินีแม่มดอันนี้แล้วแต่เลยเพราะว่าในส่วนของตัวละครลักกับยามิเนี่ยก็ต้องคุยกันตามตรงนะว่ามันเป็นตัวละคร season คำว่า season ก็หมายความว่าเราสามารถเปิดฟรีได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับและในอนาคตประตูภพพานเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปด้วยเราสามารถเลือกได้ทั้งซีซั่น1ถึงซีซั่น6เลยเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวมันก็1เดือนอ่ะมันก็ต้องมีซีซั่น7เข้ามาคือเราเลือกตัวละครไหนก็ได้ขอแค่มันเป็นตัวละครในซีซั่นอ่ะคือคุณจะสุ่มได้ฟรีเลยเว้ย1เดือน1ดาวอ่ะเอาง่ายๆเลยเช่นสมมุติว่าคุณโนเอลยังไม่5ดาวใช่ไหม เดือนหน้าก็สุ่มได้เลยหรือว่ายูโนะหรือชาร์ลอตไม่ใช่5ดาวก็สุ่มได้อะไรเงี้ยคือมันไม่เรียกสุ่มมันเรียกว่าการันตีดีกว่า
としては当然。
แต่ได้ทุกเดือนเพราะว่าประตูภพพานมันเปลี่ยนไปแล้วไงหลังจากทำ quest ประตูภพพานมันก็ได้อย่างอื่นอีกด้วยนะได้ของนู่นนี่นั่นมาอัพตัวละครอะไรก็ว่ากันไปอ่ะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะหลักๆ2เรื่องคือ1เรื่องเพชรกับ2อาเจน่าสุ่มไหมส่วนตัวมองว่าไม่ควรข้ามเหมือนตัวจูเลียตเลยไม่ควรข้ามเหมือนตัวแอสตาด้วยคือเป็นสายโล่ที่เป็น damage ในตัว มันหายากเก่งด้วยนะครับยังไงมีก็ดีกว่าควรมีเด้อ